สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องและรีวิว หุ่นไฟโรโบของขบวนการไลท์แมน ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับ เป็น เป็นความรู้หรือเป็นองค์ประกอบครับว่าหนึ่งกล่องเนี้ยมันควรที่จะมีอะไรบ้าง แบบที่ที่บอกว่าครบๆกันนะครับ อ่ะ เราไปเริ่มดูกันเลยนะครับครับ เปิดกล่องมาเป็นมี Windows เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือที่จะหายกันนะ เวลาเปิดห่วงดาบตัวนี้ครับ ห่วงดาบ ตัวนี้เอาไปชุบได้ครับ แล้วก็ปลายดาบนะครับ หรือทำเป็นมีดสั้นก็ได้ หรืออะไรก็ได้ก็จะต่อเป็นดาบแบบนี้นะครับ อย่างที่สองคือ แผ่นรองเท้า หนึ่งคู่นะครับ แอล อาร์ เท้าหนึ่งคู่นะครับ ปืน คู่ twin cannon double shotgun นะครับ ก็จะมีคร่าวๆนี้ ส่วนที่จะมีปัญหาและพบบ่อย ก็คือตัวนี้ครับ ตัวฝาปิดของหุ่นครับ จะไม่ค่อยมีเจอ ส่วนที่จะหักบ่อยแล้วก็หายบ่อย คือตัวนี้ครับ ตัวครอบเอวนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้อ่า มีใบประกอบ ให้ดูด้วย ใบประกอบ ก็ถือว่าถ้ามีก็ก็ครบๆนะครับ จะมีวิธีการเปิด อันนี้น่าจะเป็นของตัว Star Fight นะครับ ออกมา รวบรวมกัน แผ่นค้ำยันที่ที่ในกล่องของกล่อง Star Fight ครับ นี่จะเป็น จดหมาย ผมถือว่ามันคลาสสิก นะครับ อ่ะ แล้วก็ไปดูไล่ดูตำหนิ ตำหนิที่จะหัก หรือมีปัญหาเป็นตัวนี้ครับ หัก หักหาย ฝา ฝาครอบเอว นะครับ ส่วนตัวผมได้ตัวนี้มาเนี่ย ผมคิดว่าก็ ก็ครบ ครบอยู่ นะครับ ค่อยๆ นี่ครับ สกาย อัลฟา คงเคงคงเคง แต่ก็ ถือว่านะสุดยอด นี่ก็จะเป็นรถของ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวต่อกัน ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ เปิดกล่องและรีวิวในขั้นต้นครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูจนมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมยังมี Magma Blade อีกนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีเวลาผมจะมารีวิวให้ครบทั้งสามกล่อง ในซีรีส์ของขบวนการ Fiveman ให้ดูอีกนะครับ ในการวิธีการเล่นแบบละเอียดยิบนะครับ วันนี้ ผมก็ขอไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ